ลงรูปแต่งงานพระเอกช่องเจ็ดซุ่มคบนางร้ายในตำนานค่ะ ช่วงนี้มีข่าวคนบันเทิงเปิดตัวกันถี่ยิบและล่าสุดก็ดูเหมือนว่าจะลุ้นเปิดตัวอีกคู่แล้วหรือเปล่า เมื่อล่าสุดนั้นมีภาพของพระเอกหนุ่มหล่อวิกหมอชิต แชปวรากร และนางร้ายหน้าสวยไอซ์อธิชนันปล่อยภาพออกมาให้ได้เห็นกันค่ะ โดยช่างแต่งหน้าชื่อดังของบอยทีวีพูลได้ลงภาพในสตอรี่ไอซ์แซปควงคู่กันถ่ายชุดแต่งงานบอกเลยว่าคู่นี้เคมีดูดีเข้ากันมากค่ะ หลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนั้นต่างมีบรรดาแฟนคลับเข้ามาลุ้นคู่นี้กันสุดๆ เอาเป็นว่าทั้งคู่จะเป็นอะไรกันก็ต้องรอถามจากเจ้าตัวเองดีกว่าค่ะ